สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ Nobody ประกายแสง NuTTy นะครับเราอยู่ใน ดี พี Bat Nobody กับรอบชิงเจอเจ็ดไฟ เจ็ดสองเจ็ดครับรอบชิงของอาวุธเฉพาะจักรพรรดิเด็ก UR วันแรกในเขตศึกดวลฮีโร่จะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ อ้าว เดี๋ยวนะนี่ผิดเกมต้องอันนี้สิ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
โอเคไปลุยกันพอดีเริ่มมันเริ่มพอดีนะครับผม มาครับเป็นฝั่งเจ็ตไฟอยู่ฝั่งสีฟ้าครับฝั่งสีฟ้าก็ได้เปิดก่อนครับดาบแห่งแสงมาครับณจุดๆนี้ปาดมาตรงนี้ครับรับแรงกระแทกกันไปเรื่องที่คือเป็นคอจักรพรรดิเด็กนะแล้วพร้อมอาวุธเฉพาะครั้งแรกด้วยนะอาวุธเฉพาะเด็กก็ โหดจัดๆเลยครับบอกเลยเอาเรื่องฮะมาครับแฟลชประกายแสงปาดขึ้นกันไปแล้วไม่มีวนควงกันมาครับเป็นซอมบี้แมนได้เปิดก่อนครับตรงนี้ครับเอาล่ะได้ไล่ ulti ครับแฟลชประกายแสงครับเอาเรื่องฮะตรงนี้เอาเรื่องฮะปาดไปครับเจ็ดไฟรับแรงกระแทกไปครับตรงนี้ครับ เอาละครับจะยังไงต่อดีก็โดนเซตหยอกไปหนึ่งที่โอ้โดนโล่ไปเลยลบโล่ไปแล้วเรียบร้อยครับลงไปนอนกองกับพื้นเลยโอ้อะตอมิกครับ อะตอมิกฮะโอ้ติดโล่ปุ๊บโล่หายเลยฮะโดนเซตหยอกครับนี่ฮะเอาแทงท็อปมาสเตอร์มาครับแทงท็อปแบ็คโคกับแทงท็อปไทเกอร์จัดให้ครับตรงนี้ครับ สิงความหวังนะครับคิงครับฮิวเลือดขึ้นมาครับเอาแล้วได้เซตหยอกไปสองทีครับแต่ว่ารับแรงกระแทกได้ดีอยู่ครับ ดาบแห่งแสงครับสวนคืนกลับมาครับแล้วฝั่งพี่บัตเอารู้สึกจะเอากระบองเหล็กมาหรือเปล่ากระบองเหล็กไม่มีด้วยฮะ โอ้กระบองเหล็กปั้นมาแล้วแต่ไม่ได้ใช้ครับตรงนี้ครับโอ้ไม่ได้เอากระบองเหล็กมาด้วยครับ แต่ฝั่งเซตไฟเอากระบองเหล็กมามาดูกันว่าจะเอากระบองเหล็กลงหรือเปล่าครับดาบแห่งแสงไปครับมูเกซิดิเซสกิครับไปครับ ปาดไปตรงนี้ครับติดโล่ครับสเปอร์ลอดักชายครับโดนเซตหยอดแน่นอนแล้วเซตหยอดลบลบโล่ไปแล้วเซตหยอดอีกทีนึงติดไม่ยอถอไปก่อนครับนึกว่าจะลงไปนอนกองกับพื้นมาครับดาบแห่งแสงมูเกติเซสกิจากทางฝั่งเจตไฟปาดคืนกลับมาโอ้โห damage แรงจัดๆเลยฮะระเบิดเพี้ยแล้วติดโล่ไปแล้วก็สำหรับแทงท็อปมาสเตอร์ครับแต่ว่าแทงท็อปมาสเตอร์ยังมีโล่อยู่ก็เลยรอดพ้นไปแล้วฝั่งตรงข้ามไม่มีแทงท็อปมาสเตอร์นั่นเองครับเลยไม่มีเซตหยอลบโล่มาตาครับมาครับณจุดนี้แล้วดาบแห่งแสงมาเรื่อยๆเลยครับดาบแห่งแสงมาเรื่อยๆแบบนี้ครับโอ้ติดโล่แน่นอนครับซอมบี้แมนติดโล่ไปแล้วก็ต้องลงไปนอนเรียบร้อยหรือเปล่าสมัยครับระเบิดจู่โจมมากระทืบโลไปตรงนี้อาปาชึมมาปาชึมมาติดโล่ไปแล้วแฟลชประกายแสงโดนเซตย่อเรียบร้อยแล้วลงไปนอนครับอย่างนี้ลงไปนอนอีกตัวนึงครับแล้วเหลือแค่สามตัวซูเปอร์โลมาเมืองตั้งก็ย่ำผมมีชื่อกันมาโอ้โหโดนตัวเดียวครับจักรพรรดิเด็กติดโล่โดนเซตย่อนะครับเซตย่ออีกทีนึงโอ้โหเซตย่อสองทีโล่มาตาหายไปเลย หายไปเลยจบไวจัดๆโอ้จบไวเกินโฮโลแกรมสไตล์ครับ เอาละเช็ดแว่นกันมาครับตรงนี้แล้ว ชี้บ่าบองกันไปแล้วติดโล่แน่นอนครับโดนเซตหยอแล้วติดโล่แล้วเซตหยออีกทีนึง โอ้โห โอ้โหร้อนราชาเหลืองบอสครับ บอสกระบองเหล็กครับ ฟาดมาไม่มีอาวุธเฉพาะด้วยไม่มีอาวุธเฉพาะด้วยเอาละแฟลชประกายแสงปาดไปครับตอนนี้ครับกระบองเหล็กรับอยู่คนเดียวครับกระบองเหล็กยังมีโล่เด็กอยู่ครับตรงนี้ อ่าแล้วกระบองเหล็กจัดๆครับมาดูกัน จะ นานขนาดไหน ที่จะรับแรงกระแทกของฝั่งพี่บัตโนบอดี้ครับไปครับดูซับด้วยโล่เด็กครับ เอาละครับยังต้านทานไม่ได้อยู่ครับแต่โดนแฟลชประกายแสงดาบแห่งแสงไล่กันตีมาเรื่อยๆแบบนี้ฮะ รับแรงกระแทกยังไหวโอ้ยังไหวอยู่ด้วยฮะ ยังไหวเซตหยอไปหนึ่งอ้าวเซตหยอเข้าซะงั้นเซตหยอเข้าซะงั้นติดโล่ไปแล้วครับติดโล่ไปแล้วเซตหยอเข้าอ่ะเซตหยอเข้าอ่ะ เอาอ่ะหกลุมหนึ่งโอ้ยิ่งกว่าหกลุมหนึ่งอีกครับเพราะว่ามีเพราะว่ามีแทงท็อปแบ็คโคแทงท็อปไทเกอร์ครับเรียกว่าแปดลุมหนึ่งเลยดีกว่าครับ เรียกว่าแปดลุมหนึ่งครับ เซตหยอไปหนึ่งทีลบโล่เซตหยอไปจบเกมเจ็บจบเกมแล้วโอ้โหจบใน turn ที่สองครับพี่บัสยังอยู่กับเขาไว้แล้วขอแสดงความยินดีกับพี่บัสโนบอดี้ครับได้แชมป์ศึกดวลฮีโร่ประจำสัปดาห์นี้ไปครับก็รับแท่งไฟแบบเบิ่มๆรับของรางวัลกันไปครับตรงนี้ นี่ฮะ แล้วมันไม่มีกรอบให้แล้วหรอวะไม่เป็นไรแต่ว่าครับแต่ว่าตรงนี้ครับ ครั้งหน้าครับคลิปหน้าจะเป็นเขตศึกดวลไร้ที่สุดครับบอกเลยว่าเอาที่หนึ่งมาครอบครองแล้วนะเดี๋ยวรอดูรอบชิงแล้วกันสำหรับอาวุธเฉพาะเด็กครั้งแรก นะครับผม เดี๋ยวให้ดู อัปเดตอัปเดตบ้านสำหรับใครที่บอกว่าอยากดูนะผมบอกเลยว่าสุดจริงเพราะว่าคอเนี่ย คอเนี่ยมันใส่เพิ่มได้แล้วใช่ไหมมาดูกันว่า คอมันใส่เพิ่มได้สองคอนะครับ มาดูกัน ตรงนี้ คอที่ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับสำหรับพี่บัตนะครับจะมีจักรพรรดิเด็กเลเวลสิบหกนะครับบาคุสันเลเวลสิบหกนะครับราชาเทเลเลเวลสิบหกพลังยีนก็คือดรจีนัสเลเวลสิบหกนะครับยุง โลหิตนะครับเลเวลสิบหกนะครับพลังยุติธรรมเลเวลสิบหกนะครับตรงนี้ซอมบี้แมนนะครับ แล้วก็อัศวินจักรกลเกลิวนะครับแล้วก็คอกบฏจากเอ่อเกโลเกโลนะครับโบลอสนะครับปู่บอมนะครับ โอ้หน้ากากหวานนะแล้วก็ล่าสุดครับจักรพรรดิเด็ก ยู อาร์ นะครับพลังแห่งปัญญานะครับตรงนี้ พลังนี้เพิ่มเข้ามาเยอะมากๆครับ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้าน สี่สิบเจ็ดล้านนะ พอนะนี่ยังไม่พอฝึกฝนนะ ฝึกฝนนี่ร้อยเต็มเกือบทุกอันนะโคตรทำยากมากเลยนะ หรือมันทำได้วะ เนี่ยทีมงานก็จัดให้ครับ ดูดิไม่ว่าจะเป็นโรงยิมขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงขั้นพิเศษ ขั้นสุดยอดโรงยิมพิเศษชำนาญฝึกฝน โรงยิม master ครับเกือบร้อยเต็มหมดนะ โคตรเอาฮะ โคตรสุดครับดู figure กันบ้างครับมีคนบอกอยากดูครับ figure ครับจักรพรรดิเด็กมาเต็มนะ แล้วตัวใหม่ยังมีให้อีกเยอะนะราชาทะเลลึกซอมบี้แมนฟุบุกิ อัศวินจักรกลนะเออเนี่ยมาตรงนี้ให้ลืม โอ้โห figure แบบ นี่คือแบบ โอ้โหโชว์ figure ของจริงอะ โชว์ figure แบบเบิ่มเบิ่มอะ เบิ่มเบิ่มอะคุณผู้ชม โอ้โห โคตรเกินไป โอ้โห ตึงๆอ่ะ ตึงๆอ่ะ วัคซีนแมนเจ็ดดาวดิ เป็นไงโหดปะ โหดจัด ยังไม่พอครับมาดูตรงกลยุทธ์ rune อ่ะมาดู rune กันก่อน rune เฮ้ยนี่คือหรือว่าเฮ้ยทำไมมันเท่ขึ้นวะมันปรับมันปรับสีเหรอ มันปรับสีใช่ไหม เอาติ อัพเต็มแล้วนะครับ เฮ้ยเท่ว่ะสามดาว โอ้โหนี่คือ stat ที่บวกมานะ อันนี้คือมันอัพเพิ่มได้เหรอวะ เฮ้ยเท่จัด เท่จัดจัด ดูดิเวลสี่หมดเลยอะ Flash damage กี่ล้าน อ๋อหมายถึงว่า status เหรอ
じゃあ妹。
เจ็ดล้านครับเจ็ดล้านสองแสน โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายอ๋อจะบอกว่าจักรพรรดิเด็กอะ
じゃあ妹の。
ถ้าดูแบบละเอียดละเอียดแล้วอะ จะเป็นสี่ดาวเนาะอุปกรณ์เฉพาะ ยืมไซเออเป็นจะเป็นไซไซบอกเนาะเพราะว่า เออตอนนี้กระบองเหล็กกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ไม่ได้กระบองเหล็กลงศึกดวลนะเมื่อกี้
鬼でも竜でも俺はいけるぜ。
เอาเรื่องนะ โอ้โห อ่ะให้ดูกลยุทธ์ให้ดูกลยุทธ์กลยุทธ์ก็ตามนี้นะครับผมถ้าใครปรับอยากดูกลยุทธ์เพิ่มเติมมาดู มาดูตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็ ถ้าใครแบบอยากดูแชร์กันเยอะแชร์กันเยอะเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนอยากได้ guideline สำหรับกลยุทธ์เนาะ นะครับผม ศูนย์การฝึกฝนเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบมาหนึ่งตัวเนาะ สองตัวเนาะ อ่า skill ก็เต็มเนาะ เอาเรื่องนะเอาเรื่อง แล้วก็ตรงนี้เต็มหมดแล้วนะครับไม่มีอะไรต้องอัพแล้ว นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับใกล้ห้าร้อยล้านแล้ว